ความทุกข์ส่วนใหญ่ เกิดจากใจที่คิดว่าตัวเราไม่มีค่า อาจจะเกิด ตั้งแต่ ที่เรายังเป็นเด็กหรือช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของชีวิต ที่มีคนบอกเราว่า เรา ไม่ได้เรื่อง เราเป็นคนไม่ดี เราไม่มีทางเจริญ เรา ไม่มีทางที่จะพบความสำเร็จ หากคำพูดนี้เราได้รับมาตั้งแต่เด็ก มันจะตอกย้ำลงสู่จิตใต้สำนึก และเราก็คิดตลอดเวลาว่าเราเป็นคนไม่มีค่า จะทำอะไรเราก็ คิดว่าเราคงไม่มีความสำเร็จ เมื่อเรารู้สึกว่าตัวเราไม่มีค่า ความทุกข์ความหม่นหมองก็กัดกร่อนหัวใจตลอดมา กัดกร่อน เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ยิ่งเห็นใครเขามีความสำเร็จมีความสมหวัง ก็ยิ่งตอกย้ำ เข้าสู่หัวใจตัวเองว่า เราจะไม่มีทางมีความสุขมีความสมหวังอย่างนั้น จงปฏิวัติตัวเองตั้งแต่วันนี้ ตระหนักลงไปที่หัวใจดวงนี้เลยว่า เราเกิดมาบนโลกใบนี้อย่างมีค่า คนอื่นเขามีความสุขมีความสำเร็จได้ เราก็จะต้องมีความสุขความสำเร็จได้เช่นกัน คนอื่นเขามีมือมีเท้า ทำอะไรได้ดั่งใจ ทำอะไรโดยที่บางทีก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แต่ก็สามารถมีความสุขความสำเร็จ บางทีก็เกิดจากการเอารัดเอาเปรียบ เกิดจากการฉกฉวยเอาโอกาสจากเราด้วยซ้ำไป เขายังสามารถมีความสำเร็จมีความสุขได้ เราทำไมเราจะทำไม่ได้ เพียงเราเปลี่ยนความคิดของเราตั้งแต่วันนี้ ว่าเราเกิดมาอย่างมีคุณค่า โอกาสอันมากมายในชีวิตนี้ที่เหลืออยู่ที่เราจะได้บำเพ็ญทานศีลภาวนา ขอให้ข้าพเจ้าสามารถมีโอกาสได้บำเพ็ญทานบารมีให้เต็มอกเต็มหัวใจอย่างเต็มที่ หมายความว่ามีโอกาสได้ทำทานอยากให้สิ่งใดใครหรือใครมาขอความช่วยเหลืออย่างไร ขอให้ข้าพเจ้าสามารถมี ทุนทรัพย์หรือมีสิ่งนั้นช่วยเหลือเจือจาน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาได้ทุกครั้งไป ให้ข้าพเจ้ามีทานบารมีเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ให้ข้าพเจ้ามีใจอันยิ่งใหญ่สร้างทานบารมีบำเพ็ญทานบารมีเหมือนนางวิสาขามหาอุบาสิกา เริ่มคิดแบบนี้ โดยไม่ต้องไปลังเลสงสัยเลยว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ จิตที่เราตั้งไว้ดีแบบนี้จะนำพาชีวิตของเราให้สูงส่ง วันเวลาผ่านไปไม่นานเมื่อเหลียวหลังกลับมามอง เราจะรู้สึกเลยว่าเราได้กลายเป็นคนใหม่ เราไม่มีปมด้อยอีกแล้ว เราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่มีความสุขความสำเร็จ มีความสมหวัง มีจิตใจที่เบิกบานเช่นเดียวกับคนอื่นๆ หรือยิ่งกว่าด้วยซ้ำไป ดังนั้นท่านทั้งหลาย จงมีจิตใจที่ดีงาม ใกล้ชิดพระรัตนตรัย หรือได้อยู่ใกล้ชิดสิ่งที่ดีงาม บุคคลใดที่ให้กำลังใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจเป็นหลักชัยให้แก่ชีวิตของเรา จงสำนึกรู้คุณกตัญญูรู้คุณถึงบุคคลนั้นบ่อยๆ จิตแห่งการสำนึกรู้คุณนั่นแหละจะส่งเสริมเราให้ไปสู่ความก้าวหน้าความสำเร็จ ปมด้อยในชีวิตทั้งปวงที่เรามีมาตั้งแต่เด็กหรือตั้งแต่เวลาไหน ก็จะสลายหายไป ที่ท่านเรียกว่าด้วยบารมีแห่งพระธรรม แต่สมัยนี้เราอาจจะเรียกว่าด้วยพลังของจักรวาลอันงดงามอันยิ่งใหญ่ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งหนักแน่นอดทน ฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามทั้งปวง สามารถข้ามพ้นมรสุมของชีวิต มีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสติและปัญญา สามารถที่จะนำพาตัวเองข้ามพ้นพยันตรายและขวากหนามทั้งหลาย มีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน